เนื้อหนูเว้ย
เอ้ยมันต้องการ
ถุงยางอนามัย
โอ้
ไอ้
เฮ้ยสตังค์อย่าปล่อยมันไป
เฮ้ยอย่าโวยวายดิเด็กโง่
เอาจับทำเนื้อเลยเอาจับทำเนื้อ
เราต้องเคลียร์ลูกค้าเร็วๆเอ้ยแมว
เฮ้ยหมา
โจกินข้าวมันอืดโจ ไม่มีน้ำน่ะน้ำมันอืด
มันต้องการอะไรเนี่ย นี่ลงไปทั้งตัว นี่ขออาบน้ำแช่บ่อสีทอง พี่โจผมคนรวยผมแช่บ่อสีทอง
สตังค์มาร้านก่อน
เฮ้ยหมูไหม
สตังค์มานี่สตังค์มานี่สตังค์มานี่
เออทิ้งเลย
สตังค์มานี่
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนโอเคผมไปด้วยผมไปด้วย
นี่สตังค์เตรียมปิดประตูนะ สตังค์ปิดเลยปิดประตูเลย
ไปพี่โจ ปิดไม่ได้เออเนี่ย เดี๋ยวไปลากกันมาก่อนพี่โจ
สตังค์เราลืมอะไรหรือเปล่าเราลืมล้างผัก
พี่โจของหมด ของหมดของหมด
ข้าวไปเร็วตักข้าว
ของมาส่งแล้ว
สตังค์มีคนต้องการผักทอด
พี่โจมีของมาส่ง พี่โจไปรับของก่อนไปรับของก่อนเดี๋ยวผมไปรับเองพี่โจเดี๋ยวผมไปรับเอง
นี่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังของอยู่ข้างหลัง
อุ้ยเกือบทับหัวแตก
โอ้โห
นี่ของเต็มเลย มีแต่ของหก ไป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  อุ้ย เฮ้ย ขยะ ขนมปังปิ้ง หมดยังหมดยังของหมดยัง
ยังอ่ะ
เอ้ยรถไปแล้ว เกียร์รถไปแล้วรถไปแล้ว เฮ้ยเนื้อหมูก็หมดพี่โจมีหมูไหม
สั่งเนื้อหมูดิ
มันจะมีกระดานเนี่ยพี่โจเนี่ยกระดานเนี่ยพี่โจ โจมานี่ นั่นน่ะเห็นกระดานนี่ไหม
นี่สั่งเนื้อหมู
เฮ้ยนี่คือการทำร้านอาห
ตังเนื้อหมูมาส่งแล้ว
ารสุดป่วน อันนี้คือตอนแรกอันเดี๋ยวจะทำ EP 2เว้ย สวย
ตังเนื้อหมูมาส่ง
สวยเลยพี่โจสวย เฮ้ยผมเอาผักก่อนผักหมดยังผักหมดยัง
ตัง
เหลือผักอยู่ไหม ไม่มีผัก
ไม่เหลือ
ไม่เหลือผักแม้แต่ชิ้นเดียว ดีจริงๆพี่โจสั่งอีกดิสั่งอีกดิ
ร้อย
เชผักกำลังมา วันนี้ผัก ขอผักหน่อยผัก
เอามาโอ้ย
อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวก็เป็นข่าวอีกอ่ะยกไปยกไป เราไปจ่ายตังค์เว้ย
โอ้
โอ้โห
ตัก มาเป็นแผ่นเลย ตังเอาผักไปอบ
นี่แฮมเบอร์เกอร์ นี่ร้านแฮมเบอร์เกอร์ พี่โจไปส่งได้เลย ผมเอาไปส่งคนกัน นี่สวัสดีครับ
ไม่มีใครสั่งเฟรนช์ฟรายจริงๆหรอ
ดูดิมันกินเบอร์เกอร์ที่เละเทะมากเลยว่ะ เฮ้ยเราต้องทำดีๆว่ะ
ที่สั่งผักมา
คราวนี้ผมจะทำสวยๆนะครับทุกคนคราวนี้ผมจะทำสวยๆ แล้วอย่างเลยต้องเอาชีสก่อนพี่โจสั่งชีสด้วยชีสหมดยัง
ยัง
โคตรสวยสวยก็บ้าอะไรแก
จบคลิปเลยไหม
เอาแล้วก็สำหรับ
EP ต่อไปไง
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
บาย
ไอ้ส้นตีนไอ้สัตว์